สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์ เกี่ยวกับพระราหูกันนะคะเนื่องจากดาวราหูย้ายออก ชาวเมษไปอยู่บ้านของชาวราศีมีน ซึ่งการย้ายบ้านของราหูในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะคือมีผลกระทบ กับทุกราศีแต่จะกระทบไปในทิศทางไหนนั้นเดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ยิปซีในการสื่อสารกับพระราหูกันนะคะว่าท่านอยากจะบอกอะไรแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างนะคะการเปิดไพ่นะคะก็อาจจะมีทั้งอุปสรรคเข้ามาบ้างนะอาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะเพื่อนๆฟังไว้เป็น guideline เป็นแนวทางแต่ก็ไม่ควรเอาการพยากรณ์ของกวางนะคะไปตัดสินอะไร ในสิ่งที่ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเรามาดูเพื่อตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนอื่นนะคะกวางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะผู้ให้การสนับสนุนช่อง Edinnosstarot เก้าเก้า มาเสมอนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องนะคะหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะนี่เป็นรสชาติตัวอย่างที่กวางมาตั้งไว้ตรงนี้นะเป็นรสชาติแตงญี่ปุ่นนะคะเป็นรสชาติเมลอนนะในทุกๆเช้านะคะกวางก็จะหยิบมาหนึ่งห่อนะคะเป็นเครื่องเคียงรับประทานคู่กับกาแฟดำสำหรับกวางนะคะมื้อเช้าหนึ่งคัพเค้กนี่ก็คืออิ่มแล้วนะ ยังไงกวางก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันสนับสนุนสปอนเซอร์หลักของช่อง Edinnosstarot เก้าเก้า ด้วยนะคะก็หลายปีแล้วนะคะประมาณเกือบสองปีแล้วมั้งประมาณปีกว่าๆนะคะที่ ยูโรเค้กนะคะเป็นสปอนเซอร์ให้กับกวางมาอย่างยาวนานมากๆต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเราพร้อมจะเข้าสู่การดูดวงแล้วหรือยังนะคะมาดูซิว่าไพ่ยิปซีอ่ะเขาจะบอกอะไรเกี่ยวกับอิทธิพลของดาวราหูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูย้ายบ้านจากชาวราศีเมษเข้าสู่เรือนราศีมีนลัคนามีนนะคะส่งผลกับทุกๆราศีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะส่งผล ไปในทิศทางไหนให้กับคนธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎวันที่เกิดนะคะเพื่อนๆสามารถเช็คได้ภายใต้คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันให้กับชาวธาตุน้ำนะคะช่วงนี้ชีวิตชาวธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย Judgment สิบดาบเข้ามา Judgment สิบดาบหมูสิบเหรียญ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ต้นร้ายแต่ปลายดีนะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า มันจะส่งผลกระทบ ให้เรา ไปในทิศทางที่มันดูแย่นะคะ เพียงแค่ว่าคุณอาจจะเจออุปสรรคเข้ามาเยอะหน่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะพบเจอแต่ความโชคดีใน อุปสรรคที่เราได้ผ่านมาแล้ว สำหรับธาตุน้ำบางคนก็อาจจะยังแบบ ได้รับผลกระทบกับ พลังงานของอำนาจราหูอยู่บ้างนะคะ อาจจะทำให้เราเป็นกังวลรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองหลายๆเรื่อง บางคนนะคะ อืม มีอุปสรรคที่เกี่ยวกับครอบครัว อาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของของเงินที่เราอาจจะต้อง support ครอบครัว ช่วงนี้ธาตุน้ำก็อาจจะหาเงินไม่ทันนะคะ การเงินอาจจะจะช็อตบ้างอะไรบ้างนะ แต่ กวางยังเห็น ยังเห็นพลังงานของ เอ่อ เขาเรียกว่าพลังงานของคุณงามความดีอะของธาตุน้ำอะนะคะ ยังช่วยอุ้มชูคุณอยู่นะคะ มันเหมือนกับอุปสรรคมันจะดิ่งมันก็ไม่ดิ่งนะ มันก็ยังมีอะไรมาฉุดเราทำให้เราแบบว่าไม่จมลงไปอะนะ มันก็ยังมี เอ่อ ช่องว่างให้เราหายใจหายคอเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะมีช่วงอุปสรรคเข้ามาบ้าง แล้วช่วงบทที่มันจะดีขึ้นมา มัน มันก็ดีแบบที่คุณงงๆอ่ะ มันก็ดีแบบที่คุณเองยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยอ่ะ แต่กวางมองว่าอิทธิพลของราหูน่ะ เท่าที่กวางดูจากไพ่น่ะ ยังส่ง ยังส่งผลกระทบต่อคุณอยู่นะคะ ธาตุน้ำ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยนะ บางคนอาจจะส่งผล ในครอบครัวนี่แหละ เรื่องสุขภาพของตัวคุณ แล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวด้วย อืม บางคนอาจจะต้องดูแลครอบครัว ดูแลคนป่วยอะไรอย่างนี้นะคะ ในบางท่านนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามา อ๋อ มันเหมือนกับ การงานของเราช่วงนี้มัน มันมี ความเหนื่อยล้าเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในที่ทำงานเข้ามา แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวกวางขอดูซิว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ช่วงระยะเวลาไหน เดี๋ยวมันก็จะผ่านแล้วค่ะ ธาตุน้ำ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วล่ะ อีกไม่นานหรอกกวางมองว่า อืม ธาตุน้ำบางคนเครียดในเรื่องของงาน เพราะว่ามันมีการแข่งขัน อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่คุณต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของการงานที่มากกว่าเดิม คุณอาจจะทำงานมานานมากพอแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ได้แบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นเลยนะ คุณก็อยากจะใช้พลังกายพลังใจใช้ power ของเราในช่วงนี้ไปโฟกัสทำงานตรงนั้นให้มีผลงาน บางทีคุณอาจจะเครียดเกินไปนะคะ บางครั้งน่ะเราลงมือทำงานน่ะเราทำดีแล้วล่ะธาตุน้ำ แต่ว่าด้วยความที่ที่เรากลัวว่างานของเรามันยังดีไม่สุดเงี้ย คุณก็อาจจะเอางานมาแก้อย่างเงี้ย จากที่มันจะ เอ่อ เป็นผลงานที่ที่ดีอย่างเงี้ย แล้วเราเอาเอาตรงจุดนั้นมาแก้ใหม่ เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเองอะ เออ มัน มันอาจจะกลายเป็น เอ่อเราทำงานไม่ทันเงี้ยเพราะเรามัวมาแก้งานมาแก้ไขในสิ่งที่เราทำเสร็จไปแล้วอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ก็คือคนวิพากษ์วิจารณ์ธาตุน้ำอาจจะเป็นคนรอบข้างในสังคมเพื่อนร่วมงานเหมือนคุณทำดีแล้วล่ะช่วงณเวลานั้นนะคุณก็มั่นใจในตัวเองว่าคุณโอเคคุณสร้างผลงานดีแล้วแต่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาเบี่ยงเบนความมั่นใจในตัวคุณน่ะก็จะมาวิจารณ์หรือมาติในสิ่งที่คุณทำอะก็ทำให้คุณพลอยแบบยังไงอะราชินีถ้วยอะคือพลอยกังวลไปด้วยอย่างเงี้ยทำให้เรา เราหยิบสิ่งที่เราทำเสร็จไปแล้วมาแก้ไขกลับกลายเป็นว่า เออปัญหามันเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามา กลายเป็นว่าเราทำงานไม่เสร็จกลายเป็นว่าเราทำงานไม่ทัน กวางก็เลยจะบอกว่าธาตุน้ำคะ คุณต้องมั่นใจในตัวเอง คนที่วิพากษ์วิจารณ์หรือคนที่ให้คำแนะนำเราเราสามารถเอามาคิดมาคิด น้อมรับฟังได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเอาจะเอาทุกอย่างในสิ่งที่เขาพูดอะ เออมากบในสิ่งที่เราทำทั้งหมด คือตอนนี้ธาตุน้ำสิ่งที่ต้องระวังคือ ความความรู้สึกของเราอะที่ขาดความมั่นใจในตัวเองอะค่ะบางทีคุณอาจจะต้องมีตัวช่วยนะตัวช่วยในที่นี้ก็คือเราอาจจะต้อง ทำสมาธิสวดมนต์บ้างนะคะหรือมีเวลาที่จะปลีกวิเวกนะแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ให้มากอะค่ะอย่าให้ใครนะคะมาพูดทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่เราก็ทำตรงนั้นดีแล้วนะเพราะว่าเดวิลมันเข้ามามันมันหมายถึงการขัดขวาง นะคะหรือมีเหตุปัจจัยบางอย่างนะคะมามาขวางเราอะทำให้ เอ่อเราไม่สามารถทำในในสิ่งที่เราคิดได้หรือบางทีนะธาตุน้ำบางคนอาจจะโดนขโมยไอเดียขโมยความคิดสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เราเราทำนะแต่ว่าคนอื่นน่ะขโมยไอเดียขโมยความคิดของเราไปทำอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดแต่คนอื่นไปทำคนคนคนนั้นได้ผลประโยชน์ไปแล้วส่วนเราอะเราได้อะไรเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับตรงนั้นฉะนั้นกวางจึงบอกว่าถ้าคุณคิดอะไรอะคุณโฟกัสที่ความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็ทำตามเสียงความคิดเสียงความรู้สึกของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าอะไรยังไงเราเพราะกวางมองว่าคนรอบข้างอ่ะจะเป็นคนที่ตัดรอนความมั่นใจของตัวคุณแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะกวางมองว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเอาไปลงมือทำสิ่งนั้นจะเป็นผลประโยชน์กับคุณแล้วผลประโยชน์ตรงนั้นมันจะไม่ตกไปเป็นของคนอื่นนะคะ อืมอิทธิพลดาวราหูนะคะมีผลต่อความรู้สึกของคุณแต่เราสามารถ เอ่อหลีกเลี่ยงอิทธิพลของดาวราหูได้โดยการที่เรา จะต้องเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองอาจจะเอ่อมีตัวช่วยเข้ามาอย่างเช่นการสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเดวิลใบนี้ยังหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยนะ just justice สิบดาบเนี่ย นะคะ บางทีนะคะสิ่งที่มันพัดพาเราไปเจออุปสรรคน่ะก็อาจจะมาจากเศษวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆของเรานะคะแต่เราสามารถหลีกเลี่ยงมันได้นะก็อย่างที่กวางบอกไปน่ะสติปัญญาเท่านั้นสติของเราปัญญาของเราความเชื่อมั่นของเราสิ่งนี้จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงวิบากบากกรรมตรงนี้ได้จาก เอ่อจากที่มันอาจจะมีปัญหาเข้ามามากๆแต่เราสามารถแก้ไขปัญหาด้วยสติและปัญญาของเราวิบากกรรมตรงนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะฉะนั้นช่วงนี้ก็ อืมอาจจะต้องนั่นแหละใช้สมาธินะคะนั่งสมาธิบ่อยๆนะคะ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปนะคะอุปสรรคอะไรที่ที่เข้ามาเนี่ยก็ เอ่อขอให้เราผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูซิธาตุน้ำธาตุน้ำไม่เป็นไรนะจ๊ะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อ่ะมาดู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 นะคะว่า ชีวิตจะเป็นยังไงคะ ในสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้คุณจะผ่านพ้นเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคไปได้ไหม เจ็ดเหรียญนะคะ โอ้ เดี๋ยวมันจะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม เราอย่าเพิ่งไป รู้สึก วิตกกังวลนะ กวางมองว่าความก้าวหน้าในชีวิตของคุณ จะเริ่มดีขึ้นมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะในขณะที่คุณตกที่นั่งลำบากในขณะที่คุณมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสตุ้งสตังเรื่องของการงานที่มัน หาทางออกไม่ได้ปัญหาชีวิตอะไรก็แล้วแต่กวางมองว่าเดี๋ยวจะมีมือมือที่มองไม่เห็นเข้ามาช่วยก็ได้มือที่มองไม่เห็นในที่นี้คือมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ของคุณ การที่คุณไปขอพรไว้ และยิ่งถ้าคุณทำดี บ่อยๆทำทานบ่อยๆทำบุญบ่อยๆนะคะ ความดีของคุณนะคะสิ่งดีๆที่คุณทำนั้นน่ะจะช่วยอุ้มชูคุณในยามที่คุณลำบากจริงๆเวลาที่ธาตุน้ำอ่ะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามันจะ มันเหมือนจะ ตันเจอทางตันจริงๆอ่ะแบบมองไปทางไหนไม่มีใครช่วยอ่ะในเมื่อเราลองพยายามด้วยตัวเองแล้วว่าธาตุน้ำ เดี๋ยวสิ่งแวดล้อมจะเข้ามาช่วยคุณเองเดี๋ยวสิ่งแวดล้อมนะคะจะเข้ามา support หาทางออกให้คุณได้เองปัญหาทุกปัญหาค่ะธาตุน้ำมันมีทางเข้ามามันก็ต้องมีทางออกไปเหมือนกันนะคะเนี่ยกวางมองว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเมตตาอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในที่ทำงานก็ได้เขาอาจจะเห็นความตั้งใจของคุณ แล้วเขาก็น่าจะรู้เออว่าตอนนี้คุณมีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นมือที่มองเห็นและหนึ่งแต่ถ้าเป็นมือที่มองไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็น ความดีที่คุณเคยทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปขอพรเอาไว้เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ support คุณทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นจากการทำงานหรือบางทีนะธาตุน้ำถ้าคุณทำงานเสริมอะไรก็แล้วแต่คือถ้าแบบช่วงนี้เงินมันไม่พอใช้ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหน นะคะ จะรอโชคลาภรอซื้อหวยเนี่ยในเร็วๆนี้เราก็ไม่อยากไปคาดหวังอะไรมากนะทางออกของเราคือคุณอาจจะอยากทำงานอื่นๆ คือช่วงนี้ธาตุน้ำมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าฉันทำงานแล้วถ้ามันเป็นงานที่โอเคสุจริตอะแล้วมันได้ตังค์คุณทำหมดคุณเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานนะคะถ้าสิ่งนั้นมันได้เงินเออคุณก็จะ ใส่ความขยันลงไปใส่ power ลงไปนะคะแล้วคุณก็จะได้เงินจากแรงที่คุณทำงานนั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยก็คือ เอ่อความดีของคุณอะที่คุณเคยทำอะเขาก็จะช่วยส่งคุณนะคะให้การงานคุณดีขึ้นเนี่ย มีเหตุทำให้คุณได้เงินก็แล้วกันได้เงินจากการงานที่คุณทำอาจจะเป็นงานเสริมที่ทำเพิ่มแล้วอาจจะได้ได้เงินมาจากการที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาช่วยคุณนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ มาดูซิความรู้สึกของธาตุน้ำตอนนี้ธาตุน้ำรู้สึกยังไงบ้าง ราชาดาบ รู้สึกว่าต้องอดทนอดทน กับอะไรก็ไม่รู้อะ อดทนกับปัญหาที่เข้ามา บางคนก็อาจจะเข้ามาพูดจาในลักษณะแบบดูถูกธาตุน้ำก็มีนะเนี่ยเก้าถ้วยเนี่ยแต่คุณเลือกที่จะไม่แคร์อะค่ะคุณคุณเลือกที่จะอดทนอะอดกลั้นแล้วก็แบบ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน แต่บางทีอะคำพูดของคนอื่นนะก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจคุณไงธาตุน้ำอืมแต่กวางมองว่าหลังจากเนี้ยถ้าคุณฟังคลิปนี้ไปนะคะขอให้คุณนะคะอุเบกขาแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสคนอื่นนะโฟกัสที่ตัวเราถือความมั่นใจให้กับตัวเองไว้ บอกกับตัวเองเลยค่ะว่าความมั่นใจของเรามันคืออาวุธที่มันคืออาวุธนะคะที่จะทำให้คุณเติบโตมันคืออาวุธที่จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อะค่ะ ความสามารถของคุณเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวนำทางทำให้คุณได้ผลประโยชน์นั้นอืมผลประโยชน์มาจากไอเดียมาจากความคิดคุณแต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือมันมีคนจ้องอะคนจ้องที่จะขโมยไอเดียขโมยความคิดของคุณอะ เอาไปต่อยอดเอาไปสานต่อแล้วเขาเหล่านั้นก็ได้ผลประโยชน์ไงคะเออฉะนั้นช่วงเนี้ยอะไรก็ตามที่เหมือนกับ ถ้าเราคิดจะทำอะไรอะเราอย่าไปกางแผนที่ให้คนอื่นเขารู้หมดว่าคุณจะทำยังไงจะทำแบบไหนแพทเทิร์นแบบไหนคือ คือธาตุน้ำเป็นคนที่ไม่หวงไอเดียนะเป็นคนที่ไม่หวงความคิดเราก็ก็อยากจะบอกต่ออย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่า เอ่อคนที่เขาฟังไอเดียเราอะเขาอาจจะขโมยไอเดียของเราไปทำต่อก็ได้อืม คือขโมยเครดิตเราอะขโมยลิขสิทธิ์ของเราอะเออประมาณนั้นนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเรานะธาตุน้ำถ้าคุณจะทำคุณลุยเลยค่ะคุณทำไปเลยแต่อย่าเพิ่งไปบอกใครว่าเราจะทำอะไร แต่ถ้าเราสำเร็จในสิ่งที่เราทำไปแล้วเราจะประกาศให้โลกรู้ว่าคือได้แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปบอกใครนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเครดิตของเรามันไปตกอยู่ที่คนอื่นอย่างเงี้ย แปดไม้เท้า คุณมีแรงสู้นะคะ อุปสรรคเนี่ย อะไรจะเข้ามาเนี่ย คุณ คุณผ่านมาเยอะแล้ว ถ้าคุณจะเจออะไรเข้ามาอีกในช่วงนี้นะคะ คุณมองว่ามันเด็กๆอะ มากกว่านี้คุณก็ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ถ้ามันมีเข้ามาอีก กวางมองว่าอุปสรรคของคุณมันเหลือน้อยนิดแล้วล่ะนะ ธาตุน้ำมัน มันเหลือไม่ ไม่มากแล้วน่ะ เท่าที่กวางมองน่ะ เนี่ย เพราะคุณเติบโตมาจากอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ เนี่ย แล้วมันเหมือนกับว่าคุณมีภูมิต้านทานมากขึ้นกับตัวเองเนี่ย มันเหมือนเฮ้ยเราผ่านอะไรมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะกับสิ่งที่เราแบก แบกเอาไว้นะคะ มันน้อยแล้ว มันไม่ได้เยอะแล้วค่ะ เนี่ย มันจะมีการปรับเปลี่ยน คุณจะได้ เอ่อ เข้าสู่ชีวิตใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะ ธาตุน้ำ ทุกๆอย่างมันมีอุปสรรคเข้ามาก่อนเสมอ แล้วสุดท้ายคุณจะภูมิใจในตัวเองนะ เขาถึงบอกไงคะว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม หัวเราะที่หลังมันดังกว่าอยู่แล้ว คือตอนนี้ใครจะอะไรยังไงกับเรา เราปล่อยเขาค่ะ เรา เราจงทำตาม ตามสิ่งที่เราคิดว่าเรา เราเดินทางเนี้ย เราทำสิ่งเนี้ยแล้วเราจะประสบความสำเร็จ มันก็จะมีคำพูดบางคนที่มาขัดขวางบ้าง บ้างแหละว่าโอ๊ย มัน มันจะดีหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะทำให้เราขาดความมั่นใจ คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ ถ้าเราไม่ลองทำเราจะรู้ไหม บางทีความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้านะ เราเดินมาตามเส้นทางตามแผนที่ที่เราวางนะ แต่เราจะเดินไปอีกทาง เพราะว่าเราไปถามทางคนอื่นเนี่ย เออ ว่ามัน มัน มันมีทางไหนไหมอย่างเงี้ย ที่ ที่จะไปให้ไวกว่านี้นะคะ คนอื่นก็อาจจะไม่ได้หวังดีกับเราเท่าไหร่ธาตุน้ำ เออ เขาก็อาจจะบอกทางลัดกับคุณ เขาบอกทางลัดคุณ คุณอาจจะไปลงน้ำก็ได้นะ ปลายทางข้างหน้า ฉะนั้นไม่ต้องสนใจนะคะ ธาตุน้ำให้สนใจที่ตัวเรา เชื่อมั่นในตัวเรา นะ สนใจในศักยภาพของตัวเรานะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ระหว่างทางคุณอาจจะเจออุปสรรค แต่สุดท้ายเนี่ยไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยคือความสำเร็จของคุณ คุณจะเติบโตได้ คุณต้อง คุณต้องผ่านอุปสรรคมาแน่นอน คุณจะต้องเรียนรู้กับความผิดหวังนะ กับ กับความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ เขาก็ต้องผ่านอุปสรรคไอ้พวกนี้มาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่คุณจะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบเจอกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ โอเคนะ ถ้านั้นกวางเป็นกำลังใจให้นะคะ อืม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ไพ่จบคือดีมากๆนะ The World เนี่ย The World คือไพ่ดี นอกจาก The Sun แล้ว The World เนี่ยก็คือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุด ก็แสดงว่าป้าย ป้ายหน้าของคุณ ปลายทางชีวิตของคุณ มันคือความสมบูรณ์แบบที่คุณปรารถนาเอาไว้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ ราศีที่เกี่ยวข้องนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ บทบาทในชีวิตอะ คนที่เข้ามามีราศีใดบ้างที่เด่นๆ เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวมังกร เห็นเป็นชาวสิงห์ โอเค นอกนั้นนะคะ จะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย